สวัสดีครับนักเรียนนะครับ วันนี้เป็นวันแรกในการเรียนออนไลน์ของเรานะครับ ก็ในวิชาทัศนศิลป์ นะครับ เราก็จะมี ช่องทางการดูของ วิชาเราผ่านทาง DLTV นะครับ ซึ่งถ้าในรายการทีวีนั้นเขาจะเวียนฉายกันอยู่ 3 รอบนะครับ เวียนฉายกันอยู่ 3 รอบ ก็จะมีตาราง การออกอากาศดังนี้นะครับ ก็ให้นักเรียนดูนะครับว่าถ้าไม่สะดวกดูในช่วงเวลา นี้ก็ไปดูในช่วงเวลาอื่น หรือติดภารกิจก็ไปดูในช่วงเวลาอื่น ส่วนกิจกรรมตัวอื่นๆนะครับ เรามีช่องทางการเข้าถึงสื่อเหล่านี้นะครับ อยู่ อีก 2 ทางที่ทางโรงเรียนเราได้จัดไว้ให้ อีกส่วนหนึ่งก็คือดูผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับ ไปตามที่เว็บไซต์ที่ครูกำหนดไว้ให้นี้นะครับ ก็คือไปที่เว็บไซต์ dltv.ac.th นะครับ ก็ เดี๋ยวนักเรียนส่วนใหญ่จะใช้สมาร์ทโฟนนะครับ ครูก็จะเข้าผ่านสมาร์ทโฟนให้ ดูเหมือนกันนะครับ ก็จะเป็น
สมาร์ทโฟนนึกว่าไอโฟน
พิมพ์
ตกใจหมดโอ้โหนักเรียนมี
dltv.ac.th
ไอโฟนเหรอ
แล้วก็
ที่ไหนได้เป็นสมาร์ทโฟน
go เลยนะฮะ ก็ไป
โฟนอะไร
เราก็จะเข้ามาที่ในส่วนของ หน้าจอนะครับ เราก็เป็น เลื่อนนะครับ เลื่อน ตรงนี้นะฮะ แท็บ ที่มันเลื่อนได้นี้ไปที่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ของเราจะเป็น DLTV 8 นะครับ
ตีหลายที่นะบ้านพ่อไป
ก็เข้ามานะครับ ก็จะเป็นการเรียนอยู่ในช่วงเวลานี้ก็คือเรียนวิชาศิลปะ
ผมเสียเวลาลงมาจากเขากว่า
นะครับ ก็จะมีใบงานมาให้นักเรียนฝึกทำแต่เรายังไม่ทำในช่วงเวลานี้ เราดูและศึกษาไปก่อน ช่วงเวลาที่เรียนซ้ำหรือเราจะทำใหม่ เรากลับมาทำซ้ำได้อีกรอบนะครับ ในตอนนี้ในส่วนอีกช่องทางหนึ่ง นะครับ ก็จะเป็นของ ที่เตรียมไว้จากทางโรงเรียนนะครับ ก็ผ่านทาง Google Classroom นะครับ นักเรียนก็เข้าผ่านแอปพลิเคชัน Google Classroom เข้ามานะฮะ เดี๋ยวขอ ปึ๊บ นะครับ ใน Google Classroom นี้นักเรียนเข้ามาปุ๊บจะมีสิ่งแรกที่ต้องทำคือเช็คชื่อนักเรียนเข้าไปอย่างเดียวนะครับ นักเรียนเข้าไปแล้วก็ออกมาเลยนะครับ ไม่ต้องทำอะไร เพราะว่าระบบจะบันทึกทันที ในส่วนที่ 2 ก็คือเนื้อหาจะเหมือนกันกับที่ เราไปดูเมื่อกี้นะครับ ก็จะเป็นลิงก์วิดีโอตรงไฟล์แนบนะครับ คลิกตรงลิงก์วิดีโอตรงไฟล์แนบ ก็เปิดเข้าไปก็จะไปเรียนของช่องรายการที่เขากำหนดไว้ให้นะ ก็ อีกส่วนหนึ่ง นะครับก็จะเป็นสื่อประกอบอันนี้นักเรียนคลิกเอาไว้อ่านดูได้นะครับ ก็รอโหลดหน่อยตามความเร็วเน็ตของเรานะครับก็จะมีลักษณะงานอะไรก็จะมีไว้ให้นักเรียนแล้วเพื่อให้นักเรียนได้ไปศึกษาได้ และสุดท้ายเป็นใบงานนะครับใบงานจะเป็นลักษณะของ PDF นะครับเป็นใบงานเป็นรูปแบบ PDF นักเรียน เปิดอ่านได้เขียนใส่กระดาษธรรมดาก็ได้ตามเนื้อหาที่เขากำหนดนะครับ หรือว่านักเรียนจะเขียนใส่กระดาษ A4 ถ่ายรูปแล้วส่งมาทางระบบของเรานะครับเขาจะให้ส่งคืนเราก็แนบไฟล์แล้วส่งคืนมาได้นะครับ ก็หวังว่าเราจะมีความสุขกับการเรียนในครั้งนี้นะครับก็ไว้เจอกันใน คาบถัดไปเดี๋ยวครูจะมาแนะนำใหม่อีกรอบครับขอบคุณครับ